คือตอนนี้ก็ทดลองทำนะครับ Google Classroom ก็เลือกชั้นม.5 คณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เดี๋ยวนะฮะ บทที่ 1 เกี่ยวกับเลขยกกำลัง จริงๆเราก็ได้เรียนพื้นฐานมาแต่ม.ต้นและม.4 ก็ได้เรียนม.5 ก็ยังมีอยู่ในรายวิชาพื้นฐาน เพิ่มเติมก็เรียนเรื่องล็อกไปแล้วนะครับ บทที่ 2 เป็นเรื่องฟังก์ชัน แล้วก็ลำดับอนุกรมครับบทที่ 3 แต่ว่าในคาบแรกเนี่ย หรือในช่วงนี้เราก็จะเรียน เลขยกกำลัง ครับ สำหรับผู้สนใจก็เข้ามา จอยได้ เข้ามาเรียนได้แหละ <coughs> ใน Google Classroom การเรียนเราก็ใช้หนังสือเล่มนี้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเตรียมสื่ออะไรมาก นะคนมีหนังสือก็สามารถ ใช้ได้เลยครับกับสมุด แบบฝึกหัดก็มีครับ เริ่มเลยครับ 1.1 มันก็ถือว่าเป็นการทบทวนเคยเรียนมาแล้ว เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม นี่ครับ ทวนตรงนี้คร่าวๆ ไม่เน้นทฤษฎีเยอะครับ a เป็นจำนวนจริง n จำนวนเต็มบวก a กำลัง n ก็หมายถึงว่า a คูณกันทั้งหมด n ตัวเนี่ยเห็นไหมเขาเขียนไว้ a คูณกันทั้งหมด n ตัว a กำลัง0เท่ากับ1คืออะไรก็ช่างยกกำลัง0จะมีค่าเท่ากับ1 a กำลังลบ n เท่ากับ1ส่วน a กำลัง n เมื่อ a ไม่เท่ากับ0คือตรงนี้เนี่ยเราก็ดูไว้ก่อนคร่าวๆแต่เวลาไปเห็น ตัวอย่างเนี่ยอาจจะเข้าใจมากขึ้นตอนนี้ก็ดูไปงงๆไปบ้างหรือใครเข้าใจแล้วก็ ไม่มีปัญหามันง่ายๆใช่ไหมครับ ตัวอย่างเห็นไหม2ยกกำลัง5ก็เท่ากับ2คูณกันทั้งหมด5ตัว มีค่าเท่ากับ32 0.1 กำลัง4ก็มี 0.1 คูณกัน4ตัวก็เลยได้เป็น 0.001 ลบ1กำลัง3เป็นลบ1คูณกัน3ตัวมีค่าเท่ากับลบ1 ก็ทวนไปด้วย ลบลบเป็นบวก ใช่ไหม บวกมาคูณลบก็เลยได้ลบ โอเค ต่อไปข้อ4ครับ2ส่วน3กำลัง4ก็เป็นเศษ2ส่วน3คูณกันทั้งหมด4ตัวตามเลขชี้กำลัง2 4 2 2 4 4 2 8 8 2 16ข้างบนได้16ข้างล่าง3 3เป็น9 9 3 27 27คูณ3เป็น81ตามสิ่งที่มันเกิดขึ้น ต่อไปข้อ5ลบ3กำลัง0มีค่าเท่ากับ1ก็ธรรมดาอะไรก็ช่างยกกำลัง0เท่ากับ1ยกเว้น0กำลัง0ไม่มีนิยาม ครับ ต่อไปข้อ6 3กำลังลบ2เท่ากับ1ส่วน3กำลัง2ข้อสังเกตก็คือในการที่จะทำให้เลขชี้กำลังเป็นบวกเนี่ยโดยมากเขาจะสั่งให้เราทำให้เลขชี้กำลังให้เป็นบวก ลบอยู่ข้างบนเนี่ยพอเอาลงข้างล่างกลายเป็นบวกทันที โอเคไหม3คูณ3เป็น9ไม่รู้ฟังทันหรือเปล่า ต่อไปข้อ7ลบ2กำลังลบ3เห็นไหมตัวนี้กำลังเป็นลบนะ วิธีแก้ง่ายๆโดยการจับมันลงล่างครับผม เป็น1ส่วนด้วยลบ2จากลบ3ก็เปลี่ยนเป็น3เห็นไหมทีนี้ก็เราดูข้างล่างลบ2กำลัง3ก็คือ <coughs> ลบ2คูณกันทั้งหมด3ตัวลบ2คูณลบ2คูณลบ2ลบคูณลบเป็นบวกบวกคูณลบก็เลยได้นี่ไง เศษ1ส่วนลบ8นี่คือตัวอย่าง ครับ ก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวต่อคลิปหน้า